ครับผมเก่งจากร้านบุรินทร์แอนทีคนะครับอ่าวันนี้ผมมาออกบูธที่งานฮ่องกงนะครับกาดนะงานฮ่องกงนะ เนี่ยเช้าเช้านะ นี่ส่วนใหญ่จะเป็นพวก dealer มาก่อนนะครับผมพวก dealer นี่นี่ออกผมออกบูธผมนะ ก็เอาของมาโชว์ เอามาโชว์ขายไม่ได้มาโชว์อย่างเดียวนะจ๊ะ ตอนนี้ต้องมาขายที่ต่างประเทศที่ถึงจะพอขายได้บ้างนะครับผม นะก็เอาของมาโชว์พอก็พอสมควรนะ ไม่ได้เยอะมาก เนี่ยงานค่อนข้างใหญ่นะครับผม คนเยอะเลย เนี่ยใครว่าง อยู่ที่โรงโรงแรม Holiday Inn ก็ตรงจิมซาจุยนะครับ ก็มาแวะทักทายกันได้นะครับผมนะใครมี ใครชอบสะสมของสะสมต่างๆนะ แบงก์ต่างประเทศเหรียญต่างประเทศทุกประเทศมีหมดนะครับ ทั่วโลกนะมีอยู่ในนี้ในงานนะ ใครสนใจอยากจะมาเดินงานก็ลองมาเดินดูนะ มีของดีๆเยอะเลยนะครับ นะผมก็อยู่ในงานทั้งวันนะครับผมมีอะไรจะเข้ามาทักทายกันก็ได้นะครับ หรือจะแลกเปลี่ยนสะสมของสะสมกันก็ได้เลยนะ ผมรออยู่นะครับ สวัสดีครับ